สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดนะครับวันนี้ เราไม่ได้เจอกันแบบออกทริปนานแล้วนะ วันนี้เดี๋ยวน้าหนวดพามาออกทริปที่บ้านพี่ชายที่แปดริ้วแล้วกันนะครับก็เป็น หมายลักษณะคลองหลอดคลองส่งน้ำนะครับข้างๆบ่อกุ้งนี่แหละนะครับก็น่าจะมีบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็น่าจะสนุกสนานนะครับหลายๆคนคงคิดถึงนะคลิปเรื่องของการออกทริป ภาคสนามบ้างหรือว่าในทริปการออกตกปลาของน้าหนวดบ้างอ่ะวันนี้จัดไปหนึ่งทริปที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปครับโอเควัยรุ่นเราก็มาแนะนำอุปกรณ์ก่อนที่เราจะออกทริปกันในวันนี้นะครับเหยื่อนี่ก็เดี๋ยวอาจจะมีหลายๆแบบหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยกบยางก่อนละกันนะครับแล้วก็สาย พี อี ที่ใช้นะครับเป็นสาย พี อี ถักสี่นะครับเป็น พี อี หนึ่ง นะแล้วก็สายหน้าเป็นสามสิบปอนด์นะครับรอกเป็น วี แบท อ่า Vortex ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็คันเบ็ดเป็น Cooing Controller สี่ขีดสิบสอง นั่นเองตัวหมานของน้าหนวดเลยนะครับชอบมากนะเอาไปกันลุยกันเลยดีกว่าอุปกรณ์พร้อมแล้วด้วยลักษณะหมายนะครับวัยรุ่นมันก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นคลองหลอดส่งน้ำนะครับต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่สถานที่สาธารณะนะมันเป็นพื้นอ้าวนี่ได้ยินเสียงไหมเสียงปลาช่อนตุ้มเลยเออมันเป็นสถานที่เอกชนนะครับแล้วก็มันก็จะมีพวกหญ้าพวกอะไรแบบนี้นะครับบางบางหลอดมันก็จะสวยบ้างอะไรสลับสลับกันไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปหาผลงานกันไปครับเมื่อกี้เราได้ยินเสียง เมื่อกี้เราได้ยินเสียงว่าจากตรงนี้นะมัน มันมีตัวอยู่นะ หลอดเล็กๆตรงนี้นะ ลองมาดูสิ จะโดนไหมนะครับ เหมือนมันกัดลูกปลาอยู่ นั่นนะนิดๆนั่นนะ ลองย้ำๆนักหน่อยนะ วันนี้เลือกคันถนัดมาเล่นเลยนะครับ แล้วก็รอกตอนนี้ก็เริ่มชอบนะ วี แวท Vortex ตัวนี้นั่นไงไปแล้วไปแล้วนะครับเล่นซะเลย โดนสิโดนสิ นะครับโดนสิเรียบร้อยนะครับ อยู่เลยสองไม้ <laughs> ดิ้นไม่หลุดแน่นอนนะครับโอ้ ใสสวย เดี๋ยวนะ ใสสวยว่ะ ต้องหาอะไรคีบหน่อย กลัวหลุด กลัวหลุดเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้ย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  น้าหนวดเอา gripper หน่อยนะครับนี่ gripper จัดไปคีบมันสักหน่อย ป้องกันไว้นี่มาแล้วหนึ่งแต้มโอ้โห ดู โอ้โห แต้มแรกใสสวยมากเลย โอ้โห ใสงามเลยนะครับตัวนี้ ไม่ต่ำกว่าน่าจะมี น้าหนวดคิดว่าน่าจะมีน่าจะ ดันโลได้นะตัวนี้นะ โอ้แจ่มเลยนะครับแต้มแรก เรายังคงอยู่ที่หลอดเดิมนะวัยรุ่นนะแต่ว่าเมื่อกี้เราได้จากหัวหลอดนู้นนะครับเราจะลองเปลี่ยนมาตรงนี้มันเป็น มันเป็นเหมือนแอ่งนะครับแล้วก็มีการสูบน้ำออกมาเอาไว้ที่หลอดนี้นะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีเล่นเราลองใช้เป็น หนอนยางหางเดี่ยวดูบ้างนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะไปลองดูเพราะตรงนี้น้ำลึกหน่อยนึง นะครับก็อยากจะดูมันเป็นยังไงบ้าง เผื่อมีตัวแบบ ซ่อนอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ยนะ ลองเล่นหลายๆแบบดูนะครับเพื่อ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ตี เหยื่อผิวน้ำนะ แค่ลอง คิด แล้วก็คิดว่ามันน่าจะแหละนี่ ตรงนี้ปลาขึ้นแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ ต้องค่อยๆไล่ไป จริงๆแล้วหมายแบบนี้ก็ดีก็ได้ นะครับก็ดีก็ได้เหยื่อใต้น้ำเนี่ยหลายๆอย่างเลย หรือมันอาจจะไม่เอาหาอะไรเลยก็ได้ <laughs> แต่เมื่อกี้ตัวแรกอาจจะฟลุกนะครับ ด้วยตำแหน่ง ไอตัวปลามันดันแสดงตัวว่ามันอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็เลยรู้เพราะมัน มันแสดงการกัดอยู่นะครับมันแสดงการกัด ลูกปลาอยู่ เราก็เลยรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นไง งานใต้น้ำก็อาจจะต้องใจเย็นหน่อยนะครับ บางทีช็อตกัดช็อตอะไรมันอาจจะไม่เร้าใจ เหมือนงานผิวน้ำนะครับ ก็ต้องสแกนไปเรื่อยๆมันเป็นเหมือนหน่วยซีลนะ ถ้าผิวน้ำไม่ได้เนี่ยภาคพื้นผิวน้ำไม่ได้ก็ต้อง ส่งหน่วยสืบราชการลับลงไป <laughs> อะไรประมาณนั้น หรือ มันอาจจะไม่มีก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้เลือกใช้สาย พี อี ถักสี่นะครับเป็น พี อี หนึ่งนะครับที่น้าหนวดได้รีวิวลงไปในช่อง TikTok นะครับหลายๆคนถามว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เอามาทดสอบให้ดูกัน นะครับ ก็เลือกใช้เป็น พี อี หนึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ การตกปลาช่อนทั่วไป มาตรงมุมนี้ดีกว่ามุมนี้สวยอีกหนึ่งมุมนะชอบนะ เคยโดนกัดแต่ไม่เคยได้ตัวนะครับไปดูซิว่าเป็นไงบ้างนะครับ เคยโดนกัดอยู่นะแต่ไม่เคยได้ตัว เดี๋ยววันนี้ลองย้ำตรงนี้นานหน่อย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้อาจจะมานะ นั่นไงนั่นไง เห็นตัวขึ้นนั่นน่ะ ใช่ป่าวว่าหรือปลาอะไรวะ น่าจะเป็นปลานิลหรือเปล่า หมายแบบนี้ก็ได้ทั้งหมดเนาะ งาน ผิวน้ำก็ได้ ใต้น้ำก็ได้นะครับ น่าจะสนุกทั้งสองรูปแบบ แล้วแต่เลือกนะครับ เฮ้ย โอ้โห ข้างหลัง ตูมตามอะไรวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูจัดตรงนี้ก่อนใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆ ใจเย็นๆนะ ปลาช่อนบางที มันอาจจะ <laughs> รู้ดีแล้วก็มันก็แบบว่ามัน เคี่ยวๆนะครับ เคี่ยวด้วย ประสบการณ์ เคี่ยวด้วยวิธีการใช้ชีวิตหรืออะไรของมันก็ไม่รู้นะ บางทีบางหมายเนี่ยนั้นก็อาศัยความอดทนเอาหน่อย นะครับ มันอาจจะนานสักหน่อย แต่ว่ามันมีตัวแน่แหละ แต่ส่วนใหญ่อดทนกันไม่ไหว นะครับ ยิ่งคนที่เขาตกเป็นงานใต้น้ำเนี่ยเขาจะอดทนมาก ใจเย็นๆมากๆเลยนะครับ กว่าจะได้ตัวนะครับ แต่งานผิวน้ำเนี่ยมันโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะ น้าหนวดเองก็ชอบเหมือนกันนะ งานผิวน้ำบางทีเรา ได้เห็น action แล้วก็ได้เห็นการกัดด้วยนะครับ คลิปเนี่ย ก็จะบอกว่าถ้าเป็นคลิปของงานผิวน้ำเนี่ยมันก็จะสนุกกว่างาน ใต้น้ำด้วยนะครับ มันได้เห็น การกัดได้เห็นอะไรนะฮะ โอ้ชอบมากเลยนะ การใช้ไอ้ Vortex ตัวนี้ ตีย้ำไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะมีว่างั้น มันเคยโดนกัดนะตรงนี้แต่ว่า หลุด <laughs> เอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ จะเห็นว่าคลองหลอดพวกนี้นะค่อนข้างสมบูรณ์นะ แล้วก็ มันเป็นของเอกชนมันก็จะรักษาสภาพแวดล้อมระดับน้ำอะไรไว้ด้วยนะครับ เขาจะไม่ปล่อยให้มันแห้งจนเกินไป เพราะว่าน้ำพวกนี้เอาไว้หมุนเวียนใช้งานกับการ ทำการเกษตรด้วยนะครับ ขยับมานิดนึง ดูเหลี่ยมนี้กันบ้างนะครับ เหลี่ยมของต้นมะยม ตรงนี้ก็เคยกัดแล้วก็เคยได้ด้วยนะครับ ตรงไหนที่มันเคยมีนะ มันก็จะอาจจะยังคงมีอยู่บ้างนะ ปลา เป็นหลุมของมันหรือไงเนาะ เอาติด ติดสิครับ พี่ท่าน ร้อนนะ บ่ายสาม โอ้โห ร้อนจากเลยบ่ายสามเนี่ย ดูซิว่า action ของกบยางเนี่ยมันจะ เรียก เร้านักล่าออกมาได้หรือเปล่านะครับ <laughs> เอาเอาไปไหนวะ ไปกิ่งอะไรวะนั่น เฮ้ยอย่าโอ้เดี๋ยวขาด โอ้โห ติดไปซะแล้วนะครับ เดี๋ยว ตามกู้เหยื่อก่อน <laughs> มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต่ว่าไม่ได้กดถ่าย นะ นี่แน่ขึ้นมาแล้วนะครับ อีกหนึ่งแต้ม <laughs> เดี๋ยวตัวนี้น่าจะไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ดูดจวบไปเลยเมื่อกี้นะครับ เจอกับกบยาง นี่ ฟอสซิลจากพลลัวนะครับ ไซส์ก็สวยงามนะ กำลังดีแหละ งามๆแบบนี้อีกหนึ่งแต้มครับผม เออหมายนี้ก็สวยนะ ลองกบยางก่อนแล้วกันเนาะ เล็กๆแคบๆ หมายเล็กๆแคบๆ หมายนี้น้าหนวดเคย ใช้พวกหนอนยางได้ผลดีนะ แต่ไม่เคยเอาตัวขึ้นได้ ติดต้นไม้ติดอะไรบ้างตรงริมเนี้ย ตีค่อยๆตีเรียกมันออกมา เดี๋ยวมันต้องมีหลงกลสักตัวนะ แอ่งนี้สวยน้ำน้อยดี ลองดู รู้สึกเหมือนรอก <laughs> เริ่มขึ้นมือนะครับ ไม่มาว่ะ ไปแล้วเรียบร้อยวัยรุ่น เอานะ เฮ้ยเหี้ยเบรกรูดได้ไงวะ โอ้โห เบรกรูดได้ไงวะเมื่อกี้ โอ้โห เซ็งเลย ได้ตัวช่อนน้อยมา <laughs> แต้มที่สามเฮ้ยทำไมเบรกมันรูดวะ โอ้ เซตเบรกไม่ดีนี่หว่า เซตเบรกไหล โอ้ นะ ตัวเล็กๆมาแล้วอีกหนึ่งแต้มนะครับ เลือดไหลเลย โอ้ย เดี๋ยวจะรีบปล่อยนะ ในตัวเล็กนะครับ จัดไปแล้วอีกหนึ่งแต้มนะครับ สามแต้มแล้วนะ โอ้โห เฉียบ สวยนะ อย่างเงี้ยสวยมากๆเลย มาเดาดิว่าจะเจอกันบ้างไหม ถึงไม่มีก็แบบฝึกตีอะนะตรงเนี้ยสวยมากเลย ติดอะไรมาวะ เป๋มาเลย อ๋อ ไปล็อก action ไม่ออก อือหือ เฮ้ย มีเสียงตู้มอะข้างหลังอะ มีเสียงกัดลูกปลาด้วยนะ นะ ใช่ป่าวะ มาแล้ววัยรุ่นแต้มที่สี่นะครับนี่ ตัวเล็กหน่อย แต่ก็โอเคละยุบย่า โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน <laughs> อ่ะนี่นะครับแต้มที่สี่กับ กบยาง ฟอสซิลอ่า ก็จบไปเรียบร้อยนะวัยรุ่นนะสำหรับวันนี้สำหรับการออกทริปนะครับวันนี้มาเที่ยวที่บ้านพี่ชาย ที่แปดริ้วนะอย่างที่บอกหลายๆคนถามมาว่ามันเป็นหมายที่ไหนที่นี่มันเป็นหมาย เอกชนแหละเป็นเป็นพื้นที่ของ ของเอกชนก็คือของของพี่ชายน้าหนวดเองนะครับมันก็ไม่ได้อนุญาตให้แบบเข้ามาตก ทั่วไปนะครับแต่ก็ถือว่าเราก็โชคดีนะครับแต่จะทำคลิปนะให้ทุกคนได้ชมกันนั่นเองนะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนะครับอาจจะมีช็อตปลากัดแล้วก็ไม่มีด้วยเนื่องจากบางทีก็ไม่ได้กดถ่ายนะครับ <laughs> บางทีก็ลืมกดบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างนั้นก็ขอบคุณแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้จบทริปแล้วเรียบร้อยนะทั้งหมดสี่แต้มก็สนุกสนานกันไปนะครับก็พอให้หายคิดถึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายปุ๊บ